สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเว็บเทรดชั้นนำของอเมริกาเลยนะคะ ชื่อว่า Kraken เขาเล็งเปิดตลาด NFT แล้วนะคะณเวลานี้ส่วนรายละเอียดต่างๆทางสยามบล็อกเชนเขาได้ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า เว็บเทรด Kraken เป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา เขาจะกำลังเปิดตลาด NFT พร้อมกับอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆหลายประการ เพื่อให้การซื้อขาย NFT หรือการใช้งาน NFT ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าณเวลานี้ถ้าเขาจะเปิดตลาด NFT คู่แข่งของเขาเบอร์ต้นๆเลยก็คือ OpenSea และรองลงมาก็มีอีกหลายแพลตฟอร์มที่ชูทางด้านค่าแก๊สฟรีที่ราคาไม่สูง ส่วน Kraken เว็บเทรดอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเขาวางแผนที่จะไม่เก็บค่าธรรมเนียมหรือค่าแก๊สสำหรับ NFT ที่มีการหมุนเวียนในแพลตฟอร์มของเขา แต่ถ้ามีการฝากหรือถอน NFT ก็ยังมีค่าธรรมเนียม แต่รายละเอียดที่จะออกมาแน่ชัดยังไม่ได้ระบุนะคะ ก็อันนี้เป็นแผนคร่าวๆของเว็บเทรด Kraken ที่จะเปิด NFT ก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่งที่เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆในค่าแก๊สฟรี แต่เราต้องมาดูกันอีกทีว่าค่าแก๊สฟรีของเขาจะถูกกว่าเจ้าอื่นๆหรือไม่นั่นเองนะคะ ต้องรอให้เขาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เขาแค่ออกมาบอกให้เราได้ทราบกันว่าเขาจะมีเปิดตลาด NFT ใน Kraken แต่ว่าส่วนรายละเอียดเราต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวอัปเดตเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้และก็ทราบว่าณปัจจุบันนี้จะมีอีกหนึ่งเว็บทางเลือกเพื่อค่าแก๊สฟรีที่ถูกหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันอีกที ถ้าถูกก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้อยู่เป็นประจำๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับ Crypto NFT Metaverse นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ